สวัสดีพี่น้อง เลาะนามื้อนี้ครับ เลาะนากับพอเลาะครับ น้ำเขาเขียวแล้ว ความสวยงามกับพอเบิ่งอยู่ครับ ตัดใบน้ำเขากับบ่ถือว่าสูงปานใด เบิ่งโดยรวมแล้วก็บ่น่าจะล่มหรอกครับ ล่มก็สิถือว่าล่มหน่อยครับปีนี้ ตรงที่มันงามเนาะ บริเวณนี้จะห่างแน่นะครับ เนื่องจากว่าละอันเฮาเฮาดันนาดินเนาะครับพี่น้อง ดันนาดินขึ้นไปเฮ็ดเป็นคันแท้เฮ็ดเป็นคันแดนเพิ่น เพราะว่าเฮาแบ่งแยกออกจากเพิ่นเด้ มันก็เลยสิบ่งามปานใดครับ เดี๋ยวแล้งนี่ละหลังจากเกี่ยวข้าวนี่ละจะหาปอกหาปุ๋ยมาใส่ หาฝุ่น หาฝุ่นมาใส่เพื่อที่จะให้มันได้สารอาหารครบ เนื่องจากว่าเฮาดันขึ้นมาใส่คันแท้ มันก็เลยมางามอยู่คันแท้พี่พี่น้อง พองามอยู่คันแท้ไฮ่นาเฮามันก็เลยกลายเป็นแบบว่าบ่บ่งามเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นิดหน่อยอยู่ครับพี่น้องเบิ่งเขาในข้างคันแท้ข้าวข้าวกลางคันแท้เลยเด้ครับนี่พี่น้องมีแต่กอใหญ่ๆกอโตๆเริ่มกลมเริ่มสิตั้งท้องแล้วครับนี่กลมหมดรอดแล้วงามพร้อมข้างคันแท้ก็ได้ ปุ๋ยก็ใส่แล้วเด้ใส่หมดแล้ว ใส่รับรวงนานาสี่ไร่ผมใส่ไปเลย แปลงนี้เนาะนี่เนาะแปลงนี้พื้นที่สี่ไร่สี่ไร่นิดๆผมใส่ไปอ่าหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโลเลยครับนี่ก็ถือว่าใส่หลายบ่ใส่หลายอยู่เพราะว่ามันเอาน้ำบ่ได้เนาะเนื่องจากว่าน้ำมัน มันเป็นน้ำน้ำเยอะมันน้ำไหลข้ามคันแท้น้ำอยู่ตลอดเวลา ผมก็เลยใส่เผื่อไว้ เพื่อที่จะประมาณว่าอ่าเหลือจากไหลนี้ก็ให้มันได้สารอาหารจากจากปุ๋ยเฮาบ้าง เนื่องจากว่าเฮาใส่จำนวนมากเอา ผมใส่สูตรสิบห้าสิบห้าเลยครับเนี่ยสิบห้าสามตัวเลยเนี่ยกับพ่อเบิ่งอยู่ครับนี่อันนี้ก็คือกันครับนี่ความงามกับบ่ปานใดดอกเนื่องจากว่ามันเราเอาดินขึ้นมาทำเป็นคันแท้เนาะมันก็เลยสารอาหารก็สิบ่ปานใดความห่างความเกิด แถมมันยังเป็นมันลึกลึกมันเป็นน้ำขังนะครับ ตอนเฮาหว่านมันก็เลยกลายเป็นว่า อัตราการงอกการเกิดเกิดบ่เต็มร้อยครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งอยู่รถนี่น้ำไหลลงไปโดนนาเพิ่นบ่ได้เข้าก็ย้อนว่าน้ำมันมาจากข้างบนแฮงเนาะพี่น้องเนาะอยู่ห้องก็ปล่อยลงมานี่ล่ะเอาต้องขออนุญาตจบคลิปแค่นี้แหละเด้อครับเด้อ